สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด ศึกษาแนวทางพัฒนาสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพ เพื่อทดแทนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม ถั่วลิสง ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ถั่วลิสง เป็นพืชทางเลือกที่มีศักยภาพ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน ตัดวงจรศัตรูพืช และสร้างรายได้ให้เกษตรกร ปัจจุบันเกษตรกรได้เพาะปลูกถั่วลิสงกันอย่างแพร่หลายทั่วทุกภาคของประเทศ มีแหล่งปลูกที่สำคัญอยู่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลผลิตสามารถนำมาบริโภคได้ทั้งในรูปของฝักสด และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลพบว่า ด้านต้นทุนและผลตอบแทนของเกษตรกร จังหวัดอำนาจเจริญ เกษตรกรมีต้นทุนรวมในการผลิตถั่วลิสงต่ำกว่ามันสำปะหลัง หกสิบเอ็ดจุดสามห้า บาทต่อไร่ มีผลตอบแทนสูงกว่ามันสำปะหลัง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดจุดสี่ห้า บาทต่อไร่ และมีผลตอบแทนสุทธิสูงกว่ามันสำปะหลัง สองพันยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ บาทต่อไร่ ด้านการตลาด จังหวัดอำนาจเจริญ ผลผลิตถั่วลิสงที่ผลิตได้ส่วนใหญ่ ร้อยละเก้าสิบแปด ของผลผลิตทั้งหมด เกษตรกรจำหน่ายให้พ่อค้าคนกลางรวบรวมในจังหวัดมารับซื้อณแปลงเกษตร และจำหน่ายให้ผู้บริโภคผ่านตลาดค้าส่ง สำหรับร้อยละ หนึ่งจุดห้า เกษตรกรจะนำไปต้มสุกเพื่อจำหน่ายเองในตลาดชุมชน ตลาดนัดในพื้นที่ และอีกร้อยละ ศูนย์จุดห้า เกษตรกรจะเก็บไว้ทำพันธุ์ในรอบการผลิตต่อไป ปัจจุบันสามารถรวบรวมได้ สามสิบหก ตันต่อปี โดยมีแนวโน้มความต้องการรับซื้อไม่จำกัด สำหรับแนวทางการพัฒนาสินค้าเกษตรทางเลือกที่มีศักยภาพถั่วลิสง เกี่ยวกับกระบวนการจัดการสินค้าตลอดห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain Management มีดังนี้ การวางแผน โดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่ม สร้างเครือข่ายระหว่างกลุ่มผู้ผลิตและกลุ่มจำหน่ายผลผลิต รวมถึงการบริหารจัดการกลุ่มที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงในชุมชน ผ่านกลุ่มแปลงใหญ่หรือกลุ่มวิสาหกิจ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีที่เหมาะสมกับพื้นที่ และกระจายเมล็ดพันธุ์เข้าสู่ระบบการผลิตของเกษตรกร และส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการผลิต การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย และการเข้าถึงแหล่งข้อมูลของเกษตรกร โดยมุ่งเน้นการลดต้นทุนการผลิต และการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต รวมถึงการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า การจัดหา โดยการส่งเสริมการปลูกถั่วลิสงในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ในฤดูแล้ง และเก็บเมล็ดพันธุ์ในฤดูแล้งไว้ใช้ในฤดูฝน หรือรัฐทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างกลุ่มที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ในฤดูแล้งกับกลุ่มที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ในฤดูฝน วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรม การปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงให้มีความทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืช และส่งเสริมการปลูกถั่วลิสงให้มากขึ้น และพัฒนาคุณภาพผลผลิต เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้า โดยการประกันราคาซื้อขายผลผลิตแบบช่วง การผลิต โดยการสนับสนุนแหล่งน้ำและระบบการให้น้ำ วางแผนการใช้น้ำให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ รวมทั้งสนับสนุนระบบการสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จากแหล่งน้ำบาดาล เพื่อให้เกษตรกรมีปริมาณน้ำเพียงพอในการดูแลรักษาผลผลิตได้ตลอดทั้งปี การพัฒนาการผลิตให้มีคุณภาพและได้รับรองมาตรฐานออร์แกนิกหรือ จี เอ พี เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต เชื่อมโยงไปสู่การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว และส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการแปรรูปถั่วลิสง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต การจำหน่ายและการจัดส่ง โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งตลาดโดยตรงและแน่นอน การจำหน่ายผลผลิตผ่านช่องทางออนไลน์ พัฒนากลุ่มเกษตรกรให้เพิ่มบทบาทด้านกิจกรรมการตลาดให้มากขึ้น ดำเนินการเป็นคนกลางในการรวบรวมซื้อขายผลผลิต และส่งเสริมให้เกษตรกรส่งผลผลิตเข้าสหกรณ์หรือกลุ่มสหกรณ์ เพื่อกระจายผลผลิตไปยังตลาดต่างๆ รวมถึงส่งเสริมการประกันราคาถั่วลิสง เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกร การส่งคืน เนื่องจากผู้ประกอบการและพ่อค้าคนกลางรวบรวมที่เข้ามารับซื้อ จะรับซื้อผลผลิตเกรดคละ โดยไม่มีการคัดเกรด ซึ่งผลผลิตที่รับซื้อสามารถนำไปใช้ประโยชน์และจำหน่ายได้ทั้งหมด จึงไม่มีการส่งคืนผลผลิต